มีขนมมาฝากด้วยถ้างั้นไม่ให้นะ
อุ้ยมีขนมด้วยขอบคุณค่ะ
มีขนมด้วย
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
เอาให้แม่
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาให้แม่นะคะ
นี่ให้แม่
เอาใส่กระเป๋าแม่เลย
โอเค เออเออ ออก เออ
สอไหม เป็นสอใส่กระเป๋าเร็วเอา
ใส่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะแม่ไม่จีเจีย คือหมา
แม่เหมือนจะไข้เลย
เออ ให้กินพาราไหม
ให้ไปปวดขา
เออ
พลอยหายไข้ยัง
พอแล้ว
เด้อ
อืม
พอแล้วกินยา
ไปหาหมอหรือยัง
เออ
พอแล้ว
หมอทำอะไรบ้าง
เออ
พอกินฉีดยาก็ต้องหาย
อ๋อฉีดยาก็ต้องหาย
เออ
หมอให้ยามากินไหมคะ ไม่หรอ แล้วคุณหมอบอกว่ายังไง คุณหมอบอกว่า ให้เช็ดตัวไหม
เช็ดตัวแล้ว
โอ้เช็ดตัวแล้ว
เช็ดตัวมันแล้วโอ้โหค่ะพี่เตี๋ยวตัวไหนมาแม่
อ๋อ
เออ
พี่พิมพ์ไปเอาอะไรมา
เอาของลับ
หรอ
ดูสิใครจะ
อุ้ยได้อะไรมาให้หนูน่ะ
ขนมเนี่ยเขาเอามาให้น้องเพชรน้องพลอยเนี่ย
ดูสิ ฮะ ฮะดูสิ
เนี่ยเขาฝากมาให้เนี่ย
ไปขอบคุณค่าเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าสวยๆเลย
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณ โอ้ยเฮ้ย
เนี่ยพี่เขาฝากให้น้องเพชรน้องพลอย
เล่นไปเล่นมาอยากขนมมานะ ขนมให้หน่อยมันเดี๋ยวมันก็ได้มาแกะนี่ ขาไก่กับอันนี้ กับเล่นี่
อันนี้ไว้ให้เพชรเหรอ ไว้ให้พลอยด้วย
โอ้นอนนอน
นอนด้วยกันเหรอ
นอน
เฮ้ยนอนที่ไหนอ่ะอ้าวพี่พลอยไปไหนอ่ะ พลอยหายไปไหนเนี่ย
อุ๊ย
โห ให้เจ้า อายแล้ว
เหม็นไหม
ให้ตดเหรอ ให้ตดเหรอ เหม็นไหม
หมอตื่นแบบไปเนี่ย
ออกพยา
ตื่นตี 2
เอา
เขา